ไทม์ไลน์นักเรียน วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานสาธารณสุขเข้ามาตรวจหาเชื้อเชิงรุก เนื่องจากผู้ป่วยรายเดิมไล่เรียงไทม์ไลน์มาถึงคุณยาย คุณยายได้ไปพูดคุยกับผู้ป่วยในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรถยนต์ส่วนตัวเพียงสองคน ทันทีที่ทราบเรื่องเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้คุณยายไปกักตัว โดยไปกักตัวอยู่ที่บ้านคุณป้า ซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ คุณยายจะอยู่คนเดียว วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณยายได้รับการตรวจ ผลการตรวจของคุณยายออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลออกมาเป็นบวก ว่าติดเชื้อแน่นอน และได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า คุณยายเป็นผู้ที่สุขภาพไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัว คือโรคเบาหวานและความดัน วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจทั้งครอบครัว ซึ่งประกอบไปด้วยคุณตา น้าชาย น้องชาย ส่วนคุณแม่และเด็กได้รับการตรวจในเวลา สิบห้านาฬิกา ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จากการสอบถามมารดาของนักเรียนทราบว่าบ้านที่พักอาศัยหลังนี้อยู่กันเป็นครอบครัวคือคุณตา คุณน้า นักเรียนและน้องชาย ภายในบ้านเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่นักเรียนจะอยู่ชั้นบน คนอื่นๆจะอยู่ชั้นล่าง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการตรวจคุณตา น้าชาย และน้องชายมีผลออกมาเป็นลบคือไม่ติดเชื้อ ส่วนคุณแม่และนักเรียน กระทรวงสาธารณสุขได้ให้คุณแม่และนักเรียนไปกักตัวที่สถานกักกันของรัฐอำเภอไทรน้อย ซึ่งจะกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน คุณแม่และนักเรียนจะทำการตรวจซ้ำอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผลการตรวจของคุณแม่กับนักเรียน ณ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผลยังไม่ออก เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดลานนาบุญ ได้ออกประกาศการหยุดเรียนกรณีพิเศษ ลงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ความสรุปว่า โรงเรียนใช้อำนาจในการปิดเรียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เป็นเวลา สาม วัน และคาบเกี่ยวกับวันมาฆบูชา วันหยุดประจำสัปดาห์อีก สาม วัน รวมเป็น หก วัน และกำหนดให้มาเรียนตามปกติในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกา โรงเรียนได้ประสานผู้ปกครองให้มารับนักเรียนกลับบ้าน พร้อมทั้งประกาศ ประชาสัมพันธ์ ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้รับความร่วมมือ และความเข้าใจดีจากผู้ปกครอง
เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น.โรงเรียนดำเนินการประชุมคณะครู มีผลการประชุมสรุปได้ว่า หนึ่ง โรงเรียนจะหยุดเรียนและดำเนินการสอนทางไกล ตามมาตรการที่เคยปฏิบัติมา สอง โรงเรียนนัดหมายให้คณะครูมาทำความสะอาด ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ บิ๊กคลีนนิ่ง ในวันรุ่งขึ้น รายงานสรุปกรณีผู้เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงในโรงเรียนวัดลานนาบุญ น้อมหงสเดชอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง มีการเข้าตรวจเชิงรุกโดยหน่วยงานทางสาธารณสุข ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณซอยเรวดี ห้าสิบสาม ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของครอบครัวนักเรียนโรงเรียนวัดลานนาบุญ ซึ่งนักเรียนอาศัยอยู่กับมารดาและยาย หลังจากการตรวจเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขได้แนะนำให้ครอบครัวรายดังกล่าว กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน โรงเรียนทราบเรื่องว่าอาจมีกลุ่มเสี่ยงเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการสอบถามผู้เกี่ยวข้องและคณะครูในโรงเรียน เด็กนักเรียนรายดังกล่าว ผ่านจุดคัดกรอง สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างและปฏิบัติตามมาตรการของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ไม่ปรากฏอาการป่วยใดๆ ผู้ปกครองไม่ได้แจ้งให้โรงเรียนทราบ ตลอดจนส่งนักเรียนมาเรียนตามปกติ จากการสอบถามผู้ที่มารับมาส่งนักเรียน เป็นมอไซค์รับจ้างที่ผู้ปกครองจ้างไว้เป็นการส่วนตัว เวลา สิบสองจุดสามเจ็ด น วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายของเด็กหญิงรายดังกล่าวโทรศัพท์ติดต่อมายังโรงเรียน ว่าผลการตรวจพบว่าคุณยายมีผลเป็นบวกคือติดเชื้อ และเข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า สำหรับคุณแม่และเด็กนักเรียนยังไม่ทราบผลการตรวจ และอยู่ในระหว่างการรอมารับ ตัวจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อไปกักตัวณอำเภอไทรน้อย มีรายละเอียดไทม์ไลน์เท่าที่สอบสวนได้อย่างไม่เป็นทางการดังนี้ มอบหมายให้ครูประจำชั้นสร้างความเข้าใจ อธิบายที่มาที่ไปกับผู้ปกครองต่อกรณีที่เกิดขึ้นกับนักเรียนทุกสายชั้น โรงเรียนได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอคำแนะนำและความช่วยเหลือโดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีได้ให้คำแนะนำในการทำความสะอาดและปฏิบัติตน สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลตลาดขวัญ ณ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ยังไม่ติดต่อกลับ สาม โรงเรียนได้ดำเนินการประสานกับ สบค จังหวัดนนทบุรี แต่ยังไม่สามารถติดต่อกับผู้รับผิดชอบเรื่องกรณีดังกล่าวนี้ได้โดยตรง